ผมรีบก็ต้องรีบนะครับ จะต้องใช้รถ แต่ดันสตาร์ทรถแล้วเนี่ยมีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ที่หน้าปัด ผมจะทำไงดี เปลี่ยนแบต ต้องเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ รถต้องเปลี่ยนแบต เพราะว่าไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ ไปเปลี่ยนแบตดีกว่า พี่ช่างครับ เอ้ย เวลาผม สตาร์ทรถแล้วมันมีไฟรูปแบตเตอรี่ขึ้นเนี่ย ผมควรจะทำยังไงดีเนี่ย ผมว่าจะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่แล้วนะเนี่ย เพราะไฟโชว์อะไรก็ต้องเปลี่ยนอันนั้นนะ เหมือน ที่ผมเข้าใจ ถูกไหมครับ พี่ช่าง โอ้ไม่ใช่น้องไม่ใช่นะฮะ น้องต้องเช็คง่ายๆก่อน ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเลย น้อง สตาร์ทเครื่องแล้วก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกไปเลยนะ ถ้า เครื่องยนต์มันดับ มันไม่ได้เป็นที่แบตน้อง มันเป็นที่ตัว ที่จ่ายไฟเข้าไปที่แบต นะน้อง น้องอย่าเพิ่งเปลี่ยนแบต นะฮะ ตัวนี้ตัวการมันก็คือตัว ไดชาร์จหรือว่าอัลเทอร์เนเตอร์ นะ ตัวนี้จะเป็นตัวปั่นไฟออกมาที่ ไปเก็บที่แบตเตอรี่เพื่อจะทำการสตาร์ทเครื่อง ในรอบต่อไป เอาที่ผมเข้าใจ ว่าแบตเตอรี่มันมีปัญหา มันไม่ใช่เลยครับ มันไม่ใช่นะ ไฟโชว์บางที มันอาจจะเป็นที่ระบบไดชาร์จนะ มันไม่ใช่เป็นที่ระบบ แบตเตอรี่นะครับ คือในระบบของเครื่องยนต์เนี่ย มันโชว์เนี่ย เหมือนมันจะบอกเป็นในๆว่าอีกสักพักหนึ่งแบตเตอรี่ก็จะ ไฟหมด นั่นก็แปลว่าในระบบชาร์จไฟเรามีปัญหา เราต้องถอด ไดชาร์จออกเพื่อจะทำการแก้ไข นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ไฟโชว์อะไรก็เปลี่ยนอันนั้นนะครับ ตามความเข้าใจของเรานะครับว่าไฟที่มันโชว์ที่หน้าปัดรถนะฮะอย่างเช่นไฟ ABS มันก็มี ระบบ ABS มีปัญหา ไฟการน้ำมันเครื่องโชว์ ก็น้ำมันเครื่องมีปัญหาใช่ไหมครับ อาจจะเป็นน้ำมันเครื่องพร่อง แล้วเราก็เติมน้ำมันเครื่อง แต่แบตเตอรี่โชว์เนี่ย ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่โชว์เนี่ยก็คือระบบ ตัวไดชาร์จเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ตัวนี้ครับคือตัวไดชาร์จนะครับ ตัว ไดชาร์จของ ออนิวดีแมค นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ซึ่งอาการของเขาเสียเนี่ย เขาเหมือนกับว่ามันจ่ายไฟไม่เต็มที่นะครับ ตามธรรมดามันจะจ่ายอยู่ประมาณ 14 14.3 โวลต์ถึง 13.4 โวลต์ถึง 14.5 โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีการ จ่ายไฟไปที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นตัวเก็บไฟเพื่อจะทำการสตาร์ทรถในครั้งต่อไป แบตเตอรี่ไม่ได้มีหน้าที่ปล่อยไฟออกไปที่ เครื่องใช้ไฟฟ้า ของรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว กล่อง ECU นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบหน้าคลัตช์แอร์ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ ระบบไฟหน้า ระบบ ส่องสว่าง แตรรถนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ แบตเตอรี่ไม่ได้เป็นคน ไปเลี้ยงในระบบมันนะครับ แบตเตอรี่เป็นตัว เก็บประจุไฟนะครับ แต่ตัวที่ มีหน้าที่เลี้ยงในระบบต่างๆ ก็คือตัวนี้ครับ ก็คือตัวไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จจะทำหน้าที่ สร้าง กระแสไฟฟ้าออกไปนะครับ ออกไปเก็บสู่แบตเตอรี่นะครับ นั่นก็แปลว่าในระบบของ ตัวไดชาร์จมันมีปัญหา มันก็เลยโชว์ ในเรื่องของแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ มีเพื่อนๆบางคนนะครับ แทบจะเยอะเหมือนกันนะครับ พอ รูปแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมาก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เลยนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเห็น สัญลักษณ์อะไรเราก็ต้องคิดว่าอันนั้นมันเสียนะ แต่ความเป็นจริงนะฮะเราต้องคิดใหม่นะครับว่าถ้ามันโชว์เรื่องแบตเตอรี่ โชว์ขึ้นมานะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์ติดเนี่ย เราต้องมีการเช็คก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราใช้รถต่อไป คำถามคือเราจะขับรถต่อไปได้ไหม ขับไปได้นะครับ ขับไปได้นะครับ อันดับแรกเลยนะ ปิดแอร์วิ่งเลยนะ ปิดแอร์แล้วก็เปิดกระจกนะ เดี๋ยวหายใจไม่ออกนะครับ ปิดแอร์นะครับ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ต้องเปิดวิทยุนะครับ ฟังแต่เสียงเครื่องยนต์ก็พอนะครับ ซึ่ง มันจะพาเรากลับบ้านได้นะครับ แต่ถ้าเรา ดันทุรังนะคือไฟรูปแบตเตอรี่โชว์แล้วเปิดแอร์เปิดวิทยุนะครับเปิดไฟหน้าไว้เนี่ย ไม่นานนะฮะไม่เกิน1ชั่วโมง นับจากที่มันโชว์เนี่ย เราก็จะเกิดอาการ แอร์จะไม่เย็นนะ เสียงแตรเนี่ยจะดังน้อยลง เสียงของเครื่องเสียงที่เราเปิดเนี่ยก็จะดังอู้อี้อู้อี้นะเพราะว่ามันระบบไฟไม่พอนะครับ แล้วอันดับสุดท้ายก็คือรถมันจะวิ่งไม่ออกนะครับถ้าเกิดรถที่ไม่มีระบบฟรีปั๊มถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ย ที่มีพัดลมไฟฟ้าเนี่ยความร้อนมันก็จะขึ้นนะนี่คือสิ่งที่จะตามมาถ้าเราไม่ทำมันนะครับหลังจากที่ผมทำการซ่อม ตัวไดชาร์จนะครับก็จะทำการ test เห็นไหมครับ ผมจะถอดขั้วแบตเตอรี่นะฮะขั้วลบออกนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรมากมายนะครับไม่ต้องซื้อเครื่องมือ ตามผมก็ได้นะคือใช้เครื่องประแจแค่เบอร์ 10 เองนะฮะถอดขั้วลบออกมาเลยนะครับ ถ้าถอดออกเครื่องยนต์ติดเห็นไหมครับเครื่องยนต์มันติดอยู่นะครับก็แปลว่า ตัวไดชาร์จเนี่ยทำงานนะครับแต่ถ้าอยากจะซื้อเครื่องมือนะฮะ แอมแปร์ที่ผม นำมา แสดงให้เห็นเนี่ยแอมแปร์มันจะดูยากหน่อยมันอันตรายด้วยนะ งั้นเอาตัวมิเตอร์ไว้นะฮะมิเตอร์ไฟกระแสตรงนะครับ บวกก็คือเส้นสีแดงเส้นสีดำก็คือลบนะครับก็จิ้มเข้ามาเลยนะครับเวลา test ก็เปิด ปิดแอร์ปิดไฟหน้านะฮะดูว่า ไฟมันกี่โวลต์แล้วก็เปิดไฟหน้าแล้วก็เปิดแอร์ดูว่าไฟมันขึ้นกี่โวลต์นะครับคันนี้ขึ้นไป14โวลต์เลยนะคือระบบไฟที่ ดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดขึ้นมากกว่านั้นล่ะ อาจจะขึ้น 14.3 14.5 เนี่ยก็ยังอยู่ใน range ที่ ใช้ได้นะครับแต่ถ้าขึ้นไป15เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ขึ้นไป15เนี่ยก็คือ สุ่มเสี่ยงต่อแบตบวมนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับวิธีการดูนะครับแต่ห้ามต่ำกว่า12โวลต์นะครับหรือว่าห้ามต่ำกว่า 11.5 โวลต์โทษที ถ้า 11.5 โวลต์นั่นก็แปลว่ามันชาร์จไม่พอนะครับถึงแม้ว่า ในตัวของ แบตเตอรี่มันจะโชว์หรือไม่โชว์เนี่ยตัวมิเตอร์นี่ก็จะบอกอะไรหลายอย่างเดี๋ยว ครั้งหน้าผมจะมารีวิวในการดูมิเตอร์นะฮะในการบอกว่ามิเตอร์ทำยังไงบ้างนะครับคลิปนี้สวัสดีนะครับผม